สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วนกินง่ายชาแนลนะครับมื้อนี้มากินข้าวกบอ้วนนะครับกับลาบเป็ดนะครับลาบเลือดเป็ดนะครับนะครับ นะครับที่กบอ้วนลาบแล้วนะครับต่อจาก คลิปนะครับ นะครับ นี่เป็นลาบเลือดนะครับนะครับหรืออำนะครับอำเลือดมันหน่อยนะครับ <laughs> เลยเป็นจังซี่นะครับเอานะครับมากินน้ำกันครับวันนี้ครับขออนุญาตกบอ้วนขออนุญาตใส่มือนะครับ นี่ก็ต้มนะครับนะครับ ต้มเป็ดครับ ทำยังไงเลยนะครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับ เลือดบ่แดงนะครับ งัวมือนี่เป็นยังไงเลือดคือบ่แดงนะครับ นะครับ ทำยังไงเลยนะครับ นะครับ อืม โอ้ยหมอสุดยอดเลยนะครับ อันนี้ผักนานะครับนะครับ ว่าผักธรรมชาตินะครับ นะครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับ ขอนฮ้อนนะครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับ ทำยังไงเลยนะครับ อืม ผมว่าหนอกครับบอกเลยว่าสุดยอดครับ โอ้ยน้ำเป็ดนัวขนาดนะครับน้ำต้มเป็ดครับ ป๊าดอะไรจะปานนี้ครับความอร่อยนะครับ มีความสุขกับครอบครัวนะครับ บัวละพาสวนนะครับนะครับ เกิดเองนะครับนะครับเพราะว่ายางไว้เก็บ ผักไส้พอดีครับพี่น้องครับ ใส่ในดิบล้วนนะครับ นะครับ ผักไส้บ้านนะครับ ใส่ในดิบล้วนนะครับยางไปเห็นนะครับ ครับ อืม โอ้ยน้ำเผานะครับ ขอโทษทีนะครับ มีหลายอยู่นะครับผมว่า กินอีก อืม ต้มเป็ดก็แซ่บนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดครับทำยังไงนะครับทำสุดท้ายนะครับ อืม โอ้ยผักมันแน่ครับ ครับ <coughs> อ้าย เบิดพอดีนะครับ อันนี้คลิปนี้กันเนี่ย ขอลานะครับ นะครับ กับแต้มกันเด้อครับ ตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ